เมื่อหนุ่มออฟฟิศสุดเนียบกับมีงานอดิเรกสุดลับ คือการแต่งตัวเป็นสาวโลลิต้า ส่วนอีกคนสาวออฟฟิศที่มืดมนไร้เพื่อน เธอกลับหลงใหลในการแปลงโฉมเป็นหนุ่ม emo punk look bad boy ทั้งคู่ได้มาเจอกันในโลกอีกใบ ซึ่งพวกเขากลับเข้ากันได้อย่างไม่น่าเชื่อ ถึงแม้จะไม่รู้ว่าอีกฝ่ายคือเพื่อนร่วมงานที่ตนไม่ค่อยถูกชะตาสักเท่าไหร่ แล้วความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะเป็นยังไงต่อ สามารถหามังงะอ่านต่อได้ที่ปิดโหมดออฟฟิศเปิดสวิตช์หัวใจลิขสิทธิ์ค่าย Phoenix Next เป็นผลงานของอาจารย์ชินโนสุเกะคานาซาวะเป็นมังงะแนว romance ที่อยู่ในธีมพนักงานออฟฟิศ ซึ่งความสนุกของเรื่องนี้นั้น คือทั้งคู่เวลาอยู่ในออฟฟิศจะไม่ค่อยถูกกันสักเท่าไหร่ แต่ใครจะไปรู้ว่าทั้งคู่นั้นได้เจอกันและสานความสัมพันธ์ไประดับหนึ่งแล้ว โดยที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าฝ่ายตรงข้ามนั้นคือใคร ถ้าหากให้พูดในมุมมองของนักอ่านอ่ะ ผมก็รอวันหนึ่งที่มันจะโป๊ะแตกว่า เฮ้ย ถ้ารู้ว่าอีกฝ่ายมันเป็นใครอ่ะ ทั้งคู่จะทำหน้าตากันยังไง แค่คิดมันก็สนุกแล้วปะหลังจากที่ผมได้อ่านเรื่องนี้มันเลยทำให้ผมได้รู้ว่าความชอบของแต่ละคนนั้น มันเป็นอะไรที่พิเศษมากๆ เพราะว่ามังงะเรื่องนี้มันจะเล่าในมุมมองของคนสองคนที่มีงานอดิเรกที่ไม่สามารถบอกใครได้ ว่าตนเองนั้นชอบอะไร แต่ว่าทั้งคู่นั้นมีความสุขเวลาที่ทำอะไรที่ตัวเองชอบ มันเลยทำให้ผมมองนึกย้อนว่าว่าตัวเองนั้นมีอะไรที่ชอบ แล้วมีความสุขเหมือนกับพวกเขาหรือเปล่า เรื่องนี้ว่าด้วยอมตะโชทาโร่หนุ่มพนักงานออฟฟิศหน้าตาดีที่สุขุมใจเย็นและน่าพึ่งพา และฮันคุอากิระสาวออฟฟิศมืดมนไร้เพื่อนทั้งคู่ต่างกันฟ้ากับเหว ในเวลางานพวกเขาเป็นเพื่อนร่วมงานที่ไม่ค่อยถูกชะตากันสักเท่าไหร่ แต่ใครจะไปรู้ว่าทั้งคู่ดันมีงานอดิเรกที่ต้องตกใจว่าอมตะเด็กหนุ่มหน้าหล่อนั้นดันชอบแต่งตัวเป็นสาวโลลิต้า ส่วนฮันคุนั้นชอบแต่งตัวเป็นหนุ่ม emo punk look bad boy ที่เป็นงานอดิเรกที่ไม่สามารถบอกใครได้ ว่าทั้งคู่นั้นมีโลกอีกใบที่คนอื่นยังไม่ได้รับรู้ จนมีเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้ทั้งคู่ได้มารู้จักกัน โดยที่ทั้งคู่ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอีกฝ่ายนั้นคือพนักงานออฟฟิศที่ทำงานเดียวกัน แล้วเรื่องราววุ่นๆกับความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะเป็นยังไงต่อ สามารถหามังงะอ่านต่อได้ที่ปิดโหมดออฟฟิศเปิดสวิตช์หัวใจลิขสิทธิ์ค่าย Phoenix Next